สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่อง จ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับวัดทรายขาว ปีพศสองห้าสามแปดนะครับผม ก็เป็นเหรียญยอดนิยมของท่านอาจารย์นองอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผม เป็นรุ่นเอ่อเลื่อนสมณศักดิ์นะครับอาจารย์นองปีสามแปดนะครับ ยอดนิยมนะครับเหรียญเงิน เหรียญนวะเหรียญทองคำเนี่ยแพงนะครับรุ่นนี้ เราก็ใช้ทองแดงนะครับราคาไม่แรงมากได้แบบสบายๆนะครับ แต่เนื้อเงินเนี่ยผมได้มานะครับโหสุดยอดนะครับ สุดยอดจริงนะครับไปประกวด ได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม งานสามพานมาเลยนะครับ เหรียญเงินในช่องจี๊ดจี๊ดทั้งนั้นนะครับผม สุดๆทั้งนั้นนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ บล็อกไข่ปลาล่างนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเพื่อนพี่ๆดูจากวิดีโอเนี่ยติดฟิล์มที่หน้าจอแล้วเนี่ยจะเห็น ผิวขององค์นี้ได้ขนาดไหนนะครับแต่ผมอยากจะให้ลองนึกภาพตามนะครับเป็นรมดำผิวประหลอดเดิมๆสวยสุดๆเลยนะครับผมผิวดีจริงๆนะครับ ทองแดงรมดำนะครับ หาพระผิวแบบนี้ยากมากนะครับที่จะรมดำเดิมๆได้สวยแบบนี้นะครับ ไข่ปลาล่างดูยังไงนะครับ นี่ ตรงลากลากจากตรงทอทหารมานะครับนี่เราจะเห็นไข่ปลาสองเม็ดนี้นะครับแล้วมีเนื้อเกินมาตรงนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าไข่ปลาล่างนะครับ บล็อกไข่ปลาล่าง ถ้าไม่มีจุดเลยนะครับเขาจะเรียกว่าบล็อกทองคำ แต่ว่าถ้ามีเส้นนะครับเนี่ยวิ่งวิ่งจากแขนมานับมาแถวๆนี้นะครับเนี่ย ถ้ามีจุดตรงนี้เนี่ย เขาเรียกว่าไข่ปลาข้างนะครับผม ก็จะมีการต่อโค้ดนะด้วยนะครับพระรุ่นนี้นะครับ เจอเขาเรียกว่าเจอพระสิบองค์ปลอมแปดนะครับ คือมันเป็นยอดนิยมจริงๆนะครับ เป็นยอดนิยมใครๆก็ที่เล่นหลวงปู่ทวดก็อยากแขวนทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเหรียญเลื่อนศูนย์แปดเนี่ยแพงนะครับเขามาใช้รุ่นนี้กันแทนเยอะเลยนะครับผม เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งสมณศักดิ์ อาจารย์นองนะครับ แล้วก็ทำเป็นเหรียญกลมด้วยนะครับ มีไข่ปลาล้อมรอบ มียันด้านบนนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิเต็มองค์ไม่มีฐานบัวนะครับรุ่นนี้ เป็นเอกลักษณ์ดีมากเลยนะครับ เลื่อนอาจารย์นองปีสามแปด ด้านหลังเป็นรูปนะครับพระอาจารย์นองนะครับผมด้านบนมีคำว่า เลื่อนสมณศักดิ์มีการตอกโคดนะ บล็อกเนี่ยเขาทำโด่งมากนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ทำนูนจริงอะไรจริงนะครับ พระที่ผิวไม่เปิดเลยเนี่ยร้อยองค์เจอองค์เดียวแค่นั้นแหละนะครับยากมากยังไงจมูกต้องเปิดหน่อยนึงนะครับ พระแบบนี้ยังไงก็ต้องเป็นนะครับพระครูธรรมกิจโกศล นะครับวงเล็บนอง วัดไทรขาวปีพศสองห้าสามแปด เนี่ยพระผิวสุดยอดจริงนะครับ องค์นี้นะครับผมจะลงไว้เป็นเหรียญเลื่อนหมายเลขห้านะครับผม เป็นหมายเลขห้านะครับที่ลงไป ก็มีเพื่อนๆพี่ๆปิดไปสองแล้วนะครับก็ยังมีอีกนะครับลงในช่องบางทีเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆเข้ามาดูเนี่ยเรายังไม่เจอกันนะครับผมคนที่ต้องการเรายังไม่เจอกัน ก็ทุกอย่างรอเนื้อคู่รอคนเจอรอคนมาค้นหานะครับ ผมก็สไตล์นี้แหละนะครับจะไม่ค่อยเสนอให้ใครเท่าไหร่นะครับมันอยู่ที่เนื้อคู่อยู่ที่บุญวาสนากันแหละนะครับ พระทุกองค์มีเนื้อคู่แต่ว่า ให้เพื่อนๆพี่ๆได้มั่นใจในตัวผมนะครับว่าผมเนี่ยเล่นพระแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีมาหมกเม็ดขายพูดมั่วอะไรอย่างนี้นะครับ พระเนี่ยมาตรฐานทั้งนั้นนะครับ เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยหน้าตาเขาจะดุดันนะครับดุดันเหมือน เลื่อนปีศูนย์แปดนะครับ หลวงปู่ทวด ดูให้ตาคมๆนะครับ รุ่นนี้ต้องให้ตาคมๆหางตาคมๆ ปลายติ่งหูเนี่ยติ่งหูด้านล่างจะมีเส้นแตก เป็นเส้นขนแมววิ่งลงมาหนึ่งเส้นนะครับ พาคมจริงนะครับ สังคติจีวร ความคมนะครับ ผิวเดิมต้องให้ได้ผิวอย่างนี้นะครับ พระรุ่นนี้จะเกเร คนเล่นเกเรเยอะนะครับเอาไปล้มดัมใหม่มั่งเล่นเกมั่งอะไรมั่งนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ขายง่ายนะครับเนี่ยเดิมจริง เห็น นะครับ เห็นเนื้อเกินระหว่างไข่ปลาไหมครับ ที่ปลายหางทอทหารวิ่งลงมานะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่บล็อกนี้เขาเรียกว่าไข่ปลาล่างนะครับ ต้องดูให้คมชัดตัวหนังสือเป็นแท่งๆแล้วบิดด้านข้างเนี่ย เราจะเห็นเฟืองนะครับ ส่องก็ไม่ค่อยโฟกัสนะครับนี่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 ติดแล้วนะครับส่องติดแล้ว เราจะเห็นเฟืองนะครับที่อยู่ขอบด้านใน ดูให้คมๆแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นอะไรที่ซ่อนอยู่ พระสวยจริงสวยจ๊าดนะครับสวยแชมป์เลย เหรียญหนานะครับ ขอบหูเนี่ยเป็นปิ้นหน่อยๆนะครับทั้งหูห่วงแล้วก็คอคอเหรียญนะครับ มีเส้นวิ่งตรงนี้เนี่ย ดูแล้วจำไว้นะครับ โคดนะโคดนะเนี่ยส่วนมากตอกไม่เต็มจะแท้นะครับแต่องค์นี้โชคดีมากเลยที่เต็มแล้วก็แท้นะครับ แต่องค์นี้คือพระผมคัดมาแหละนะครับแล้วตรงคำว่าเนี่ยทอทหารกับรอเรือตรงนี้จะมีจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาส่อง โชว์ลงไป ฟึบ เจอเลยนะครับ ระหว่าง ทอธงกับรอเรือนะครับจะมีจุดข้างใต้ หนึ่งจุด ดูเส้นริ้วจีวรให้คมๆแบบนี้นะครับ เนื่องจากบล็อกพระเนี่ยอันนี้ไม่ได้กระแทกไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าปลายจมูกเนี่ยเหมือนแบบ คือเขาโด่งนะครับแล้วพระเนี่ยเมื่อก่อนใส่ถุงถุงละร้อยเหรียญยังไงก็ต้องแบบ โดนนะครับยากมากที่จะไม่โดนดูตาจันนองให้คมๆนะครับ ดูนี่ คอเหรียญ มีปิ้นนะครับ เส้นที่วิ่ง รอบเหรียญ ตัวนะตอกได้ชัดได้สวยมากตรงนี้ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ใช้แทนเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดได้สบายเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับผม สวยต่อโค้ดเต็มดีด้วยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ห้านะครับผมจะลงไว้ว่าเป็นเหรียญที่ห้าแต่ก่อนหน้านี้ก็มีอีกนะครับแต่ว่าผมคิดว่าผมทำคลิปไม่ไม่ค่อยละเอียดและไม่สมบูรณ์ผมจึงลบทิ้งไปนะครับเมื่อ เอ่อ คลิปที่ขายไปแล้วแหละนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสมบูรณ์ฝ่านะครับผมก็จะเก็บไว้นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้เข้ามารับชมกันนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเหรียญที่ห้าเหรียญนี้นะครับผมเปิดราคานะครับไว้ที่นะครับผมเหรียญนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องเนี่ย อีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ